ครับสวัสดีพี่น้องคริสตจักรสำเร็จที่รักทุกท่านนะครับผมเรามาพบกันอีกในรูปแบบพิเศษวันนี้นะครับ วันนี้อยากจะชวนพี่น้องศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันในหัวข้อทำให้ครบจบอย่างมีชัยครับผมเราจะศึกษาจากพระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่5ข้อที่1จนถึงข้อที่14ด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันก่อนครับพี่น้องครับ ในข้อที่1บอกว่านาอามานผู้บัญชาการกองทัพของพระราชาแห่งซีเรียเป็นคนสำคัญมากของพระราชาเป็นคนมีเกียรติเพราะว่าพระยาเวห์ประทานชัยชนะแก่ซีเรียโดยท่านนี้ ท่านเป็นนักรบกล้าหาญด้วยแต่ ท่านเป็นโรคเรื้อน กองโจมตีของคนซีเรียได้ออกไปและได้จับเด็กหญิงคนหนึ่งจากแผ่นดินอิสราเอล และเธอมารับใช้ภรรยาของนาอามาน เธอได้เรียนนายผู้หญิงของเธอว่า เพียงแค่นายผู้ชายไปอยู่กับผู้เผยพระวจนะซึ่งอยู่ในสมาเรีย แล้วท่านจะได้ รักษาโรคเรื้อนของเจ้านายเสียให้หาย นาอามานจึงไปทูลเจ้านายของท่านว่าสาวใช้จากแผ่นดินอิสราเอลพูดว่าอย่างนั้น พระราชาแห่งซีเรียตรัสว่า จงไปเถิด เราจะส่งสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอล แล้วท่านก็ไป นำเงิน10 ตะลันทองคำ 6,000 เชเขลและเสื้อเที่ยวงาน10 ชุดไปด้วย และท่านก็นำสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอลมีใจความว่า เมื่อสารนี้มาถึงท่าน ขอท่านทราบด้วยว่าเราส่งนาอามานข้าราชการของเรามายังท่าน เพื่อให้ท่านรักษาเขาให้หายจากโรคเรื้อน เมื่อพระราชาแห่งอิสราเอลทรงอ่านสารนั้นแล้วก็ฉีกฉลองพระองค์ตรัสว่า เราเป็นพระเจ้าซึ่งจะให้ตายและให้มีชีวิตหรือ ชายคนนี้จึงส่งสารมาให้เรารักษาคนหนึ่งให้หายจากโรคเรื้อน คิดดูสิว่าเขาหาเรื่องทะเลาะกับเราอย่างไร แต่เมื่อเอลิชาคนของพระเจ้าได้ยินว่าพระราชาแห่งอิสราเอลฉีกฉลองพระองค์ จึงได้ใช้คนไปทูลพระราชาว่า ทำไมฝ่าพระบาทจึงฉีกฉลองพระองค์ ให้เขามาหาข้าพระบาทเถิด แล้วเขาจะรู้ว่ามีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งในอิสราเอล นาอามานจึงมาพร้อมกับบรรดาม้าและรถรบของท่าน มาอยู่ที่ประตูบ้านของเอลิชา เอลิชาก็ส่งผู้สื่อสารมาเรียนท่านว่า จงไปชำระตัวในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้ง และเนื้อของท่านจะกลับคืนอย่างเดิมและท่านจะสะอาด แต่นาอามานโกรธและไปเสีย บ่นว่า ดูสิ ข้าคิดว่าเขาจะออกมาหาข้าแน่ๆและมายืนอยู่และออกพระนามพระยาเวห์พระเจ้าของเขา แล้วก็โบกมือเหนือที่นั้นให้โรคเรื้อนหาย อาบนาและฟาร์ปาแม่น้ำเมืองดามัสกัสไม่ดีกว่าบรรดาลำน้ำแห่งอิสราเอลหรือ ข้าจะชำระตัวในแม่น้ำเหล่านั้นและจะสะอาดไม่ได้หรือ ท่านจึงหันหลังไปเสียด้วยความเดือดดาล แต่พวกข้าราชการของท่านเข้ามาใกล้แล้วทัดทานท่านว่า บิดาของข้าพเจ้า ถ้าผู้เผยพระวจนะจะสั่งให้ท่านทำสิ่งใหญ่อย่างหนึ่งท่านจะไม่ทำหรือ ถ้าเช่นนั้นเมื่อผู้เผยพระวจนะสั่งท่านว่าจงไปล้างและสะอาดเถิด ท่านยิ่งควรจะทำสักเท่าไหร่ ท่านจึงลงไปจุ่มตัว7ครั้งในแม่น้ำจอร์แดนตามถ้อยคำของคนของพระเจ้า และเนื้อของท่านก็กลับคืนเป็นอย่างเนื้อของเด็กเล็กและท่านก็สะอาด ขอพี่น้องร่วมใจกันอธิษฐานครับผม พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงโปรดนำพาความคิด ความเข้าใจของพวกข้าพระองค์ให้ได้สามารถ เข้าใจหลักการสิ่งที่อยู่ในพระธรรมตอนนี้และก็สามารถไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของพวกข้าพระองค์และให้พระคำของพระองค์นี้เกิดผลเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกข้าพระองค์ อธิษฐานขอการทรงนำจากพระองค์ด้วยกันในเวลานี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับพี่น้องครับเรามาร่วมกันวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นด้วยกันนะครับในข้อที่1เนี่ยบอกว่านาอามานเนี่ยนะครับนะก็เป็นผู้บัญชาการกองทัพของพระราชาแห่งซีเรีย เราต้องเข้าใจประวัติศาสตร์ตอนนี้ก่อนว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นประมาณ 2,800 ปีที่แล้วนะครับผมก็เป็นช่วงเวลาประมาณ 800 ปีก่อนคศ.ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อาณาจักรซีเรียเนี่ยได้เข้ามาครอบครองปกครองอาณาจักรอิสราเอลอยู่นะครับก็คืออาณาจักรตอนเหนือของประเทศอิสราเอลแล้วก็ ปกครองแล้วก็ เรียกว่าเข้ามาตีอิสราเอลเนี่ยเป็นระยะระยะระยะเพื่อที่จะปล้นสะดมคนของอิสราเอลไป ก็ไม่น่ารักเลยใช่ไหมครับดูเหมือนว่าจะเป็นศัตรูของอิสราเอลอันนี้เกิดขึ้นเพราะว่า พระเจ้าทรงอนุญาตให้ คนต่างชาติเนี่ยเข้ามาปกครองอิสราเอลอันเนื่องมาจากความดื้อดึงของอิสราเอลเองพระเจ้าทรงเตือนเขาแล้วแต่เขายังรู้สึกว่าเขาเป็นคนของพระเจ้าไม่มีใครทำอะไรเขาได้หรอก ความประมาทตรงนี้ครับทำให้ในที่สุดพระเจ้าก็บอกว่าถ้างั้นเราจะให้เจ้าเห็นว่าเราเองก็มีอำนาจเหนือ คนต่างชาติด้วยและสามารถจะใช้คนต่างชาติเนี่ยมาตีสอนเจ้าได้นะครับในที่สุดพระเจ้าก็เลยใช้อาณาจักรซีเรียนะครับ ซึ่งก็คือ ชนชาติอัสซีเรียมาตีสอนอิสราเอลในเวลานี้เพื่อให้เขา เจ็บปวดและกลับใจใหม่นะครับก็คนที่เป็นผู้นำนะครับในการที่จะมาตีสอนอิสราเอลเนี่ยก็ชื่อว่านาอามานแต่ตอนนี้ปัญหาอย่างนึงก็คือว่านาอามานเนี่ยเขาคิดว่าเขาเองเป็นคนสำคัญและก็มีอำนาจมีความสามารถด้วยตัวเขาเองในการที่จะเอาชนะอิสราเอลทั้งหมดเป็นความสามารถของเขาล้วนๆนั่นน่าจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ครับคือเหตุการณ์ที่ทำให้เขารู้ว่าที่เขาทำอย่างนั้นได้เนี่ยไม่ใช่เพราะความสามารถของเขาเองแต่เพราะพระเจ้าทรงอนุญาตให้เขาทำ นะครับ นาอามานเนี่ยเป็นแม่ทัพของคนซีเรียนะครับแล้วก็เป็นคนสำคัญมากของพระราชา เป็นคนมีเกียรตินะครับพระคัมภีร์บอกว่าเป็นคนมีเกียรติ เพราะว่าพระยาเวห์ประทานชัยชนะแก่ซีเรียโดยท่านนี้เห็นไหมครับนะครับ ไม่ใช่ชัยชนะของตัวเองแต่ว่าพระยาเวห์ทรงประทานให้ ท่านเป็นนักรบกล้าหาญด้วยแสดงว่าชนะศึกบ่อยมากนะครับคำพูดนี้ แต่พอถึงประโยคสุดท้ายครับน่าตกใจมากแต่ท่านเป็นโรคเรื้อน ประโยคนี้สำคัญมากเพราะว่า สิ่งที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยนะครับความเป็นคนสำคัญความเป็นคนมีเกียรตินะครับการเป็นคนสำคัญเป็นคนมีเกียรติเนี่ยก็มักจะได้ออกงานสังคมบ่อยๆนะครับ แล้วก็ได้เจอผู้คนบ่อยๆแต่เนื่องจากท่านเป็นโรคเรื้อนฮะทำให้ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยจึงไม่สามารถจะออกงานสังคมได้ตามปกติ ก็เลยต้องเก็บตัวครับควอรันทีนไม่ใช่14วันครับควอรันทีนที่ว่านี้จนกว่าจะหายเป็นปกติครับ โอ้โหครับมันเป็นเดือนเป็นปีครับนะคือพี่น้องลองนึกภาพดูครับเวลาออกไปสู้รบเนี่ยมีชัยชนะกลับมาครับคนอื่นเขาเฉลิมฉลองกันแต่นาอามานออกไปเฉลิมฉลองไม่ได้ครับต้องอยู่กับบ้านอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนเพราะตัวเองเป็นโรคเรื้อนถ้าออกไปนะครับวงแตกฮะก็คือไม่มีใครกล้าเข้ามาร่วมงานด้วยนะฮะแล้วก็อาจจะเอาโรคเรื้อนไปติดคนอื่นท่านจึงทนทุกข์ทรมานมากทั้งในด้านร่างกายแห่งการรู้สึกเป็นพวกโรคเรื้อนและอาจจะต้องสูญเสียอวัยวะในเร็ววันนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกทนทุกข์ทรมานในฝ่ายจิตใจด้วยเพราะว่า ไม่สามารถจะทำอะไรได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยในฐานะคนที่มีเกียรติในสังคมนะอันนี้เราเห็นเบื้องหลังของชีวิตนาอามานนะครับ ปรากฏว่า กองโจมตีของคนซีเรียนะครับก็ได้ออกไปโจมตีแล้วก็ได้จับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจากแผ่นดินอิสราเอลมานะครับเธอได้มารับใช้ภรรยาของนาอามานนะพี่น้องลองนึกภาพดูว่าถ้าพี่น้องเป็นเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยพี่น้องจะรู้สึกอย่างไรต่อนาอามานครับ แน่นอนนะความรู้สึกพื้นฐานของเราก็คงจะไม่ค่อยชอบนาอามานหรอกครับเพราะว่าเขาเป็นไปตีบ้านเมืองเราอะนะแล้วก็จับตัวเรามาเป็นตัวประกันมาเป็นทาสในบ้านเมืองเขา มันก็ไม่น่าจะทำให้เรารู้สึกดีต่อตัวนาอามาน แต่อย่างไรก็ตามเด็กผู้หญิงคนนี้ก็คงจะ เข้าใจดีว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะว่าคนอิสราเอลเองเนี่ยก็ดื้อดึงต่อพระเจ้านะครับทำให้เกิดการตีสอนนะฮะ เขาก็เลยไม่ คิดในเชิงร้ายต่อใครเลยไม่ว่าจะเป็นนาอามานคนที่เคยทำร้ายเขามาก่อนหรือใครก็ตามหรือแม้แต่นายผู้หญิงของนาอามานเธอก็ ยังพร้อมที่จะมอบสิ่งดีให้กับทุกๆคนรอบตัวของเธอโดยหวังและวางใจในพระเจ้าว่าพระองค์เองจะเป็นคนปลดปล่อยเธอให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้ในเวลาสมควรนะครับข้อที่3ก็บอกว่า เธอได้เรียนนายผู้หญิงของเธอว่าเพียงแค่นายผู้ชายไปอยู่กับผู้เผยพระวจนะซึ่งอยู่ในซามาเรียซามาเรียนี่ก็เป็นเมืองหลวงของดินแดนอาณาจักรอิสราเอลนะครับในทางตอนเหนือนะดินแดนทางตอนใต้เรียกว่ายูดาห์ซึ่งมีเยรูซาเล็มเป็น เมืองหลวงแต่ตอนนี้คืออาณาจักรตอนเหนือนี่อิสราเอลนะครับก็คือมีสมาเรียเป็นเมืองหลวง ในยุคนั้นนะครับอิสราเอลแบ่งเป็น2ส่วนครับเป็นอิสราเอลเหนืออิสราเอลใต้อิสราเอลเหนือเนี่ยยังเรียกว่าอิสราเอลอยู่ส่วนอิสราเอลใต้เนี่ยประกอบด้วย2เผ่าเท่านั้นเองก็เรียกว่าอาณาจักรยูดาห์ส่วนอิสราเอลเหนือเนี่ยมี10เผ่านะครับก็นี่เรากำลังพูดถึง อิสราเอลเหนือซึ่งยังชื่อว่าอิสราเอลอยู่ แล้วก็ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่าถ้าไปหาผู้เผยพระวจนะนะครับใน อิสราเอลเหนือนะครับ ในเมืองสมาเรียเนี่ยก็จะได้หายจากโรคเรื้อนของเจ้านายเสียนะครับนะ ปรากฏว่า ก็เล่าให้สั้นลงก็คือนาอามานก็เชื่อนะครับแล้วก็นาอามานคงจะผมคิดว่านาอามานคงจะหาวิธีการหลากหลายมากมายแล้วล่ะคงจะไม่รู้ว่ามีวัคซีนกี่ชนิดที่จะต้องฉีดได้ในยุคนั้นล้อเล่นนะครับมันไม่มีแล้วครับวัคซีนในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นยาประเภทไหนก็แล้วแต่ผมมั่นใจว่านาอามานคงจะไปลองมาหมดแล้วอะเพราะไม่งั้นคงจะไม่เชื่อคำพูดของเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นประการแรกหรอก ไม่ใช่ทางเลือกแรกแน่ๆในการที่นาอามานจะเชื่อนะครับแต่นี่คงจะแบบว่าจนปัญญาแล้วจริงๆจึงในที่สุดคิดว่าลองเชื่อเด็กผู้หญิงคนนี้ดูซิว่าเธอจะมีสิ่งใดที่จะแนะนำเราบ้างที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้นะครับผม ก็ปรากฏว่า นาอามานก็เลยไป นะครับทูลเจ้านายของท่านก็คือกษัตริย์ของ อัสซีเรียนะครับ ว่าสาวใช้นะจากแผ่นดินอิสราเอลพูดว่าอย่างนั้น พระราชาแห่งซีเรียจึงตรัสว่าไปเถิดเราจะส่งสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอล นะ ก็เรียบร้อยครับเขียนจดหมายเรียบร้อยก็ส่งตัวไปนะครับ แล้วก็นาอามานก็เดินทางไปพร้อมจดหมายนะครับอย่าลืมนะครับไม่ได้เพียงแค่ส่งจดหมายไปตัวนาอามานเองก็ไปพร้อมกับจดหมายแล้วก็นำเงิน10ตะลันนะครับทองคำ 6,000 เชเขลเห็นไหมครับอันนี้ไม่ได้มาบังคับขู่เข็นกันนี่เอา ของขวัญมาให้ด้วยนะครับปกติแล้วเนี่ย ประเทศที่ปกครองเขาอะประเทศที่เป็นเจ้าอาณานิคมอะก็ไม่ส่งของ รางวัลให้กับประเทศที่อยู่ใต้อาณานิคมของตัวเองหรอกก็เห็นชัดเจนว่าอันนี้ถือว่าเป็นการขอร้องกันจริงๆนะครับนะ ถ้าเรามาคำนวณไอ้ เงิน 6,000 เชเคลแล้วก็เสื้อเที่ยวงาน10ชุดแล้วอะไรเนี่ยมันไม่ใช่แบบเห็นเป็นเลข10เลข 6,000 นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเงินเป็นล้านนะครับถือว่า หลายล้านบาทนะครับ นะข้อที่6บอกว่าและท่านก็นำสารไปยังพระราชาอิสราเอลมีใจความว่าเมื่อสารนี้มาถึงท่าน ขอท่านทราบด้วยว่าเราส่งนาอามานข้าราชการของเรามายังท่านเพื่อให้ท่านรักษาเขาให้หายจากโรคเรื้อนนะ พอพระราชาอิสราเอลได้ยินดังนี้ครับเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหครับเดือดดาลใหญ่เลยครับ เขา jump to the conclusion หมายความว่าเขาด่วนสรุปโดยไม่ได้ไต่ถามอะไรเลย นะคล้ายๆกับ หลายๆคนในยุคนี้ไหมครับพอเราอ่านข้อความอะไรนิดนึงเนี่ย เราก็เข้าใจไปอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็ตีความไปเองแล้วก็เรียกว่า กวีกวาดนะครับเดือดดาลไปโดยไม่มีความจำเป็นโดยที่ ทั้งที่เราสามารถจะตรวจเช็คข้อมูลข่าวสารนั้นได้ก่อนเนี่ยแต่เราก็ไม่ตรวจเช็คเราก็ปล่อยให้อารมณ์เนี่ยพาเราไปการตีความส่วนตัวเนี่ยพาเราไป ปรากฏว่าในข้อที่7บอกว่าเมื่อพระราชาแห่งอิสราเอลทรงอ่านสารนั้นแล้วก็ฉีกฉลองพระองค์ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความโมโหหรือความเศร้าโศกอารมณ์ที่สุดโต่งเขาก็จะฉีกเสื้อของเขาออก ตรัสว่าเราเป็นพระเจ้าซึ่งจะให้ตายและให้มีชีวิตหรือ เขาไม่ได้พูดสักคำนะครับในจดหมายว่าท่านเราเห็นท่านเป็นพระเจ้าอะไรเนี่ยนี่ก็คือความการด่วนตีความไปเองว่า คนซีเรียเนี่ยกำลังจะหาเรื่องรบกับเราแน่ๆแล้วนะครับทั้งที่นาอามานก็ยืนอยู่ตรงนี้ครับยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยถือจดหมายมาที่ตัวเองเนี่ยก็ถามนาอามานสิขอข้อมูลเพิ่มเติมจากนาอามานสิว่า จะให้รายละเอียดมันคืออะไรนาอามานจะได้พูดออกมาว่าอ๋อครับพอดีว่าได้ข่าวว่านะมีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งนะครับในประเทศนี้เนี่ยสามารถทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยหายจากโรคได้ปุ๊บแค่นั้นก็จบครับ ไม่ต้องมาเข้าใจผิดอะไรกันอีก พี่น้องครับวันนี้พี่น้องเข้าใจผิดอะไรใครอยู่หรือเปล่าครับ จากการที่เขาอาจจะส่งอีเมลมาส่งไลน์มาส่งข้อความทางด้านใดด้านหนึ่งมาแล้วเราก็ตีความไปเองว่าเขาคงจะ กำลังหาเรื่องเราแน่แล้วคิดไม่ดีต่อเราแน่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับนะยกตัวอย่างเช่น เวลาที่มีใครสักคนหนึ่งส่งข้อความมาแล้วถามว่า ตอนนี้อยู่ที่ไหน มันแปลว่าอะไรครับพี่น้อง มันก็แปลว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนฮะแต่ว่าถ้าเราจะตีความให้มันแบบผิดเพี้ยนไปจากเดิมหรือโอนเอียงไปจากเดิมเนี่ย มันอาจจะแปลว่า รีบกลับบ้านนะ ใช่ไหมตอนนี้อยู่ที่ไหนแปลว่ารีบกลับบ้านนะ มัวทะเลทลายอะไรอยู่ฉันรอเธออยู่นะทำไมไม่รีบกลับมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าตอนนี้ที่ไหนอาจจะแปลว่า เป็นห่วงนะก็ได้ใช่ไหมครับนะมันสามารถจะตีความอะไรได้เยอะแยะทำไมเราจะต้องตีความไปในทางลบก่อนล่ะครับพี่น้อง ทำไมจะต้องตีความไปในทางลบก่อนมันมีเหตุผลอะไรหรือที่เราจะต้องคิดในแง่ลบมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราต้องคิดในแง่ลบเราก็ควรจะคิดในแง่บวกไว้ก่อนไหม ถามก่อนไหม เช่นถ้าเขาส่งไลน์มาถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนหรือเราก็บอกเขาไป อยู่ที่ไหนก็ว่าไปหรือถ้าเราไม่อยากบอกเราก็ถามว่ามีอะไรให้ช่วยหรือ มีอะไรให้รับใช้หรือก็ถามกลับไปแค่นั้นเองอย่าไปเดือดดาลว่าแล้วเธอเกี่ยวอะไรด้วยทำไมฉันจะอยู่ที่ไหนก็เรื่องของฉันมันไปกันใหญ่ใช่ไหมครับนะอย่าโดนตีความหรือว่าสรุปไปเอง โดยมองโลกในแง่ร้ายเหมือนกับพระราชาอิสราเอลในเวลานี้ที่มองโลกในแง่ร้ายแล้วก็คิดว่าเขาจะมาหาเรื่องทั้งที่สามารถจะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้แต่เขากลับไม่หาข้อมูล ให้เราเป็นเหมือนเอลิชาดีกว่าครับเพราะเอลิชาเนี่ยครับ พระคัมภีร์บอกว่าพอเอลีชาคนของพระเจ้าได้ยินว่าพระราชาอิสราเอลเนี่ยก็ ตีความไปในทางที่ไม่ดีแล้วอ่ะฉีกฉลองพระองค์แล้วก็คิดจะหาเรื่องคนซีเรียแล้วเนี่ยจึงใช้คนไปทูลพระราชาว่าทำไมฝ่าพระบาทจึงฉีกฉลองพระองค์คืออย่าด่วนตีความไปให้เขามาหาข้าพระบาทเถิดและเขาจะรู้ว่ามีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งในอิสราเอล คำว่ามีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งในอิสราเอลเนี่ยแปลว่าอะไรครับ มีผู้เผยพระวจนะวงเล็บของพระเจ้าพระยาเวห์ในอิสราเอลให้เขารู้ว่าพระยาเวห์เนี่ยสถิตอยู่กับคนอิสราเอล แม้ว่าในเวลานี้ คนอิสราเอล จะดูเหมือนพ่ายแพ้ก็ตาม ไม่ได้แปลว่าพระยาเวห์ไม่อยู่ด้วยนะ แล้วคุณจะรู้ว่าถึงแม้ว่าคุณจะชนะผมแต่พระยาเวห์ก็ไม่ได้ทอดทิ้งผมไป แล้วคุณจะรู้ว่าวันนี้พระยาเวห์จะบอกกับคุณว่า ชัยชนะที่คุณได้รับความสำเร็จที่คุณได้รับเนี่ยมันไม่ใช่เพราะความสามารถของคุณเองแต่เพราะพระยาเวห์ทรงอนุญาต ด้วยจุดประสงค์ที่จะสอนคนของผมให้ได้กลับตัวกลับใจใหม่ วันนี้คุณจะได้เรียนรู้ร่วมกันกับผม นั่นคือประเด็นที่เอลียา เข้าใจและรู้แล้วก็จะบอกกับนาอามานในเวลานี้ครับนะ ดังนั้นครับในข้อที่9ก็บอกว่านาอามานนะฮะจึงมาพร้อมกับบรรดาม้าและก็รถรบของท่านมาหยุดอยู่ที่ประตูบ้านของเอลีชา พี่น้องลองนึกภาพนะครับไม่ได้มาคนเดียวนะครับมาพร้อมกับบรรดาม้าปกติแล้วเนี่ยก็ต้องเอาไว้ออกศึกครับแล้วก็รถรบเนี่ยก็ต้องเอาไว้ออกศึกเหมือนกันใช่ไหมครับ โอ้อันนึง แสดงว่าเขาเป็นคนที่มีเกียรติแล้วก็ต้องมีคนที่ปกป้องคุ้มครองเนี่ย เป็นกองทัพเลยอะเวลาเดินทางไปไหนมาไหนครับนะแล้วก็เดินกันมาฝุ่นตลบนะมาอยู่หน้าบ้านของ เอลิชาครับ ถ้าผมเป็นเพื่อนบ้านเอลิชาผมก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่บ้านของท่านผู้เผยพระวจนะนะมีม้ามีรถรบอะไรมาโอ้ท่านแย่แล้วท่านคนจะมาหาเรื่องท่านนะหรือเปล่าอะไรนะ อะไรนะครับนะพอมาถึงปั๊บปรากฏว่า คงจะมีเสียงดนตรีไหมผมไม่แน่ใจเพราะว่าเวลาที่กองทัพเดินไปมันก็ต้องมีเสียงกลองที่จะบอกให้วิธีการซ้ายขวาซ้ายใช่ไหมรุมตุ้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 มอะไรกันแล้วแต่ดูมันอลังการมโหฬารนะครับดูมีเกียรตินะครับต้องรีบออกมาต้อนรับทันทีนะครับถ้าเห็นอะไรแบบนี้ ปรากฏว่าครับ เอลิชาก็ส่งผู้สื่อสารมา ไม่ได้ออกมาเองแต่ส่งผู้สื่อสารมาเรียน ท่านว่าท่านก็คือนาอามานว่า จงไปชำระตัวในแม่น้ำจอร์แดน7ครั้ง และเนื้อของท่านจะกลับคืนอย่างเดิมและท่านจะสะอาด จบขีดเส้นใต้ ถ้าผมเป็นนาอามานผมจะถามว่า ครับแล้วไงต่อครับ แล้วผู้สื่อสารก็จะบอกว่า ก็เท่านี้แหละฮะโอ้โหนี่เดินทางมาจาก ซีเรียนี่ไม่ใช่ใกล้ๆนะเดินทางรอนแรมมานะครับหลายวันหลายคืนแล้วมาถึงเนี่ยบอกแค่นี้เหรอแล้วให้ไปชำระตัวในแม่น้ำจอร์แดนเนี่ยเหรอซึ่งในความเป็นจริงแล้วแม่น้ำจอร์แดนก็ไม่ได้ดูอลังการใหญ่โตสวยสะอาดน่าอัศจรรย์ใจสักเท่าไหร่นะครับก็ ผมเองเนี่ยส่วนตัวแล้วก็มีโอกาสได้ดูรูปของแม่น้ำจอร์แดน <laughs> ใน รูปอินเทอร์เน็ตบ้างรูปคนอื่นส่งมาให้บ้างดูวิดีโอแล้วก็รู้สึกว่าคือถึงแม้ดูสารคดีแม่น้ำจอร์แดนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแม่น้ำที่แบบยิ่งใหญ่อลังการยัง ดูไม่ยิ่งใหญ่เท่าแม่น้ำพระเจ้าพระยาเราได้ซ้ำไปนะครับนะเพราะว่าแม่น้ำจอร์แดนเองก็คือบางช่วงนี้ก็แคบมากแล้วก็อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับเดินข้าม บางทีก็คือบางครั้งเนี่ยก็ เหือดแห้งนะครับนะในบางจุดด้วยซ้ำไปนะครับนะอย่างไรก็ตามเรากลับมาดูตรงนี้แล้วพบว่า เมื่อเทียบกับนะแม่น้ำของประเทศซีเรียเนี่ยก็คงจะดูยิ่งใหญ่หรือดูใสสะอาดไม่เท่ากับแม่น้ำเหล่านั้นนะนาอามานโกรธแล้วก็ไปเสียบ่นว่าดูสิ ข้าคิดว่าเขาจะออกมาหาข้าแน่ๆแล้วมายืนอยู่แล้วก็ออกพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของเขาแล้วก็โบกมือเหนือที่นั่นให้โรคเรื้อนหาย อะไรทำให้นาอามานโกรธในเวลานี้ครับ สิ่งที่ทำให้นาอามานโกรธในเวลานี้ก็คือว่า พระเจ้า ไม่ได้ทำอย่างที่ นาอามานอยากให้พระองค์ทำ พระเจ้าทรงมีแผนการของพระองค์ทรงใช้วิธีการของพระองค์ไม่ได้ทรงใช้แผนการหรือวิธีการที่นาอามานคาดหวัง นาอามานบอกว่าถ้าเป็นพระเจ้าจริงพระเจ้าจะต้องให้คนของพระองค์เนี่ยออกมาโบกมืออย่างนั้นโบกมือก็ต้องทำให้มันดูให้ผมดูดีสิให้ผมดูยิ่งใหญ่สิให้ผมดูอลังการสิถ้าเป็นพระเจ้าก็ต้องปฏิบัติอย่างนี้ต่อผมสิ คุ้นๆไหมครับพี่น้อง บ่อยครั้งทีเดียวเองที่เราก็เป็นเหมือนนาอามาน ในด้านหนึ่งเราก็อาจจะรู้สึก ลบๆต่อนาอามานในเวลานี้ว่าเอ๊ะทำไม ช่างดูไม่มีวุฒิภาวะเอาซะเลยโกรธนั่นโกรธนี่แล้วก็คาดหวังอะไร มากมายเกินไป แต่คิดไปคิดมาแล้วเรา บ่อยครั้งทีเดียวเราไม่ได้ต่างจากนาอามานนะฮะมีความเป็นอย่างนั้นเหมือนกันคือไม่พอใจพระเจ้าในบางเรื่องเพราะพระองค์ไม่ได้ทำตามใจที่เราปรารถนาไม่ได้ตอบคำอธิษฐานของเราตามเวลาที่เรากำหนดไว้ไม่ได้ตอบคำอธิษฐานของเราตามที่เรากำหนดวิธีการไว้ว่าต้องตอบแบบนี้นะต้องได้แบบนี้นะต้องได้ของนี้ในเวลานี้เท่านั้นนะพระเจ้าถึงจะยิ่งใหญ่ เหรอครับ ตกลงใครใหญ่กว่ากันครับเนี่ยถ้าเกิดเราสั่งพระเจ้าได้แบบนั้นนี่เราก็ใหญ่กว่าพระองค์สิทั้งนั้นใช่ไหมครับนะนั้นนาอามานเนี่ยก็คล้ายๆเราในเวลานี้แหละก็ผิดหวังกับ สิ่งที่ได้ยินจากพระเจ้า เราก็คิดว่าพระเจ้าน่าจะทำกับเราให้มันดูอลังการดูโอ่อ่าดูตอบสนอง ตามวิธีการที่โลกนี้เขาน่าจะคิดกันนะว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้มันน่าจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วก็มีวิธีการของตัวเองบอกด้วยว่านาอาบานะฟาราปาแม่น้ำของเมืองดามัสกัสนี่ไม่ยิ่งใหญ่กว่าเหรอไม่ดีกว่าลำน้ำเหล่านี้เหรอที่จะต้องชำระตัวแล้วก็สะอาดกว่านะก็หันหลังไปไม่เอาพระเจ้านะครับด้วยความเดือดดาลหันหลังไป พี่น้องวันนี้ กำลังรู้สึกใกล้จะเดือดดาลแล้วก็กำลังจะหันหลังให้พระเจ้าอยู่หรือเปล่าครับ ช้าก่อนครับพี่น้องใจเย็นๆ ไม่งั้นเราจะตกที่นั่งเดียวกันกับนาอามานในเวลานี้นะครับนะก็ผิดหวังในทางของพระเจ้าทำไมพระองค์ไม่ส่งคนคนนั้นมาให้สักทีนึงตอนนี้มันก็เป็นรถไฟขบวนสุดท้ายแล้วเป็นรถไฟความเร็วสูงด้วยถ้าเกิดว่าพลาดขบวนนี้แล้วเมื่อไหร่จะได้ไปอีกทำไมพระองค์ไม่ทำตามที่สัญญาไว้อันนั้นนั่นนี่โน่นมากมาย วิธีการของเราเองที่กำหนดให้พระเจ้าเรามาดูต่อครับปรากฏว่าขอบคุณพระเจ้าที่นาอามานเนี่ยก็ยังมีคนใกล้ชิดที่มีสติอยู่นะครับเขาก็เข้ามาเตือนด้วยความสุภาพมากเลยบอกว่าบิดาของข้าพเจ้าแน่นอนคนนี้ไม่ใช่ลูกของนาอามานหรอกแต่เขา คือให้ความเคารพต่อนาอามานอย่างยิ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ เราควรจะปฏิบัติตามก็คือ เวลาที่เราคุยกับคนที่เป็น คนที่มีอำนาจสูงนะครับแล้วตอนนี้เขากำลังแบบโมโหเดือดดาลนะแบบหงุดหงิดบ่อยมากเลยอะไรเงี้ยนะวิธีการที่เราจะเตือนเขาไม่ใช่ด่าทอต่อว่าเขามันจะยิ่งไปกันใหญ่ทำให้เขามีอีโก้แล้วก็ทำให้เขารู้สึกไม่อยากจะทำตามในสิ่งที่เราจะนำเสนอนะครับทางที่ดีคือคุยกับเขาดีๆขอร้องเขาดีๆไม่ว่าเขาจะมีวุฒิภาวะหรือไม่มีวุฒิภาวะไม่ว่าเขาจะตะโกนใส่นักข่าวหรือไม่เกี่ยว ไม่ว่าเขาจะตะโกนใส่ใครก็ตามหรือไม่เนี่ยนะครับนะก็ ควรที่จะปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพให้เกียรติ เพราะว่าเขาสมควรได้รับเกียรตินั้นอันเนื่องมาจากหน้าที่ที่เขาปฏิบัติอยู่นะดังนั้น นายทหารของนาอามานเนี่ยจึงใช้คำว่าบิดาของข้าพเจ้าแล้วก็พูดให้เหตุผลดีๆด้วยความอ่อนสุภาพนะครับในที่สุดปรากฏว่ามันก็เกิดผลจริงๆใช่ไหมครับนะนาอามานก็ทำตามและผลดีมันก็ย้อนกลับมาสู่กองทัพซีเรียไม่ใช่ผลดีที่มีต่อนาอามานเท่านั้นเพราะคนความสามารถดีอย่างนี้เนี่ยควรจะได้รับ ตำแหน่งหน้าที่แล้วก็ได้รับความรับผิดชอบที่ดีต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดแต่เขาไม่ดีเนี่ยเขาก็ยิ่งไปกันใหญ่ แต่ถ้าเราพูดกับเขาดีๆผลดีมันจะเกิดขึ้นกับทั้งเขาทั้งเรานะครับ ข้อ14ก็บอกว่าท่านฟังแล้วท่านก็จึงลงไปจุ่มตัว7ครั้งในแม่น้ำจอร์แดนตามถ้อยคำของคนของพระเจ้า และเนื้อของท่านก็กลับคืนเป็นอย่างเนื้อของเด็ก เล็กและท่านก็สะอาด นะครับ พี่น้องครับลองนึกภาพว่าถ้าเราเป็นนาอามานเนี่ยนะครับแล้วเราก็ ลงไปจุ่มตัวในแม่น้ำจอร์แดน7ครั้งนะครับถึงจะหายนะครับแล้วเราก็ลงไปจุ่มตัว ครั้งที่1ฝึบนะ เกิดอะไรขึ้นครับถ้าพี่น้องจุ่มตัวครั้งที่1แล้ว ผมมั่นใจว่าพี่น้องก็จะใช้วิชาคณิตศาสตร์แน่นอนว่า เช็คดูว่าเอ๊ะมันดีขึ้นสัก1ใน7หรือเปล่านะใช่ไหมครับเป็นเรื่องธรรมดาของเรานะหลังจากนั้นถ้าเกิดมันยังไม่ดีขึ้นเราอาจจะรู้สึกว่า ลองดูอีกสักทีแล้วกันนะครับ ก็อาจจะจุ่มตัวเป็นครั้งที่2ปุ๊บลงไปพอจุ่มตัวครั้งที่2ปั๊บเราจะเช็คด้วยวิชาคณิตศาสตร์ของเราอีกครับว่าเอ๊ะมันโรคเรื้อนเนี่ยมันหายไปสัก2ใน7ไหมนะ มันอาจจะยังไม่หายฮะเราอาจจะต้องสู้ต่อไปเราก็ลอง จุ่มตัวครั้งที่3ปุ๊บขึ้นมาเนี่ย สมองเราก็ต้องคิดคำนวณเรื่องสัดส่วนต่อไปครับว่าเอ๊ะมันหายไปสัก3ใน7ไหมนะมันหายไปสักดูเหมือนใกล้จะครึ่งนึงแล้วยังนะ มันก็ยังไม่หาย มันก็ยังเท่าเดิมอยู่ ตอนนี้มันอาจจะมีความคิดหลายสิ่งหลายอย่างวนเวียนอยู่ในความรู้สึกของนาอามานครับ ถ้าผมเป็นนาอามานผมอาจจะรู้สึกนี้ก็ได้ว่า เริ่มรู้สึก ระแวงในใจว่าเอ๊ะ หรือว่าเราโดน ผู้เผยพระวจนะอิสราเอลหลอกเอาซะแล้ว เพื่อที่จะเยาะเย้ยเรา เพราะว่าเราไปทำกับเขาไว้เจ็บปวดมากวันนี้เขาคงจะใช้โอกาสนี้ทำให้เรากลายเป็นตัวตลกต่อหน้าทหารของเราแล้วทำให้เราดูไร้เกียรติทำให้เราดูขาดความน่าเชื่อถือต่อหน้าทหารของเราหรือเปล่านะโอ้อาจจะคิดอะไรฟุ้งซ่านไปหมดเลยครับว่าเอ้ยไม่ทำต่อดีกว่าเพราะว่าถ้าทำต่อแล้วเนี่ยเกิดมันไม่หายขึ้นมาเนี่ยอับอายขายหน้าประชาชนอับอายขายหน้า ทหารเล็กๆน้อยๆที่มากับเราเยอะแยะมากมายจะมองเรายังไงนะว่าเป็นคนหูเบาโดนอิสราเอลหลอกแล้วเสียรู้เขาแล้วโอ้อื่นๆมากมายครับที่มันอาจจะเป็นเหตุผลที่วนเวียนอยู่ในความคิดของนาอามาน พี่น้องครับตอนนี้พี่น้อง จุ่มตัวลงมากี่ครั้งแล้วครับ แล้ววันนี้มีเหตุผลอะไรบ้างครับที่วนเวียนอยู่ในชีวิตของพี่น้องที่กำลังบอกพี่น้องให้หยุดเชื่อฟังพระเจ้า อาจจะเป็นความรู้สึก กลัวว่าจะเสียหน้าหรือเปล่า อาจจะเป็นความรู้สึกกลัวว่าจะเสียรู้ไหม อาจจะเป็นความรู้สึกกลัวว่าจะอับอายต่อคนอื่นไหมถ้าเชื่อฟังพระเจ้าต่อไปแล้วมันไม่ work อย่างที่พระองค์สั่งให้ทำ มันอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่วนเวียนอยู่ในความคิดของเราเวลานี้ อย่าปล่อยให้เนื้อหนังของเรามีชัยชนะครับ ทำให้ครบแล้วจะจบอย่างมีชัย จุ่มตัวลงไปให้อีกครั้งนึงครับเราจุ่มลงไปครั้งที่4อันนี้เกินครึ่งแล้วนะครับนาอามานคงจะเช็คแล้วว่าเอ๊ะมันหายไปสักครึ่งไหม มันก็อาจจะไม่หายไปสักครึ่งหนึ่ง ถึงเวลานี้ลังเลไหมครับถึงเวลานี้ เริ่มรู้สึกอยากจะหยุดไหมครับมันอาจจะเหนื่อยใจมันอาจจะท้อใจ พระธรรมกาลาเทียบทที่6บอกว่าอย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี อย่ารู้สึกท้อแท้ใจ ถ้าเราไม่ท้อแท้ใจแล้วเราจะเก็บเกี่ยวผลในเวลาอันสมควร นาอามาน ตอนนี้ลังเลฮะแต่เขาก็ยังไม่หยุด ถึงแม้เขาอาจจะมีอารมณ์วูบวาบอะไรบ้างแต่ว่าผมว่ากำลังใจจากทหารที่อยู่บน ริมฝั่งแม่น้ำเนี่ยน่าจะสำคัญนะคนที่ยืนอยู่แล้วก็บอกคุณพ่อครับทำต่อไปครับทำต่อทำให้ครบจบอย่างมีชัยครับนะในที่สุดนาอามานก็ลงไปครั้งที่5ครั้งที่6ถึงจุดนี้แล้วยากสุดครับ เพราะว่าถ้าขึ้นมาแล้วไม่หายเนี่ย นะครับมันจะอับอายขายหน้ามากแต่นาอามานรู้ว่า เสียหน้าดีกว่าเสียโอกาส ที่จะรับพระพรในฝ่ายจิตวิญญาณ เขาก็ยินดีเขาจะกล้าเสี่ยงไอ้คำว่ายินดีและกล้าเสี่ยงเนี่ยมันแปลว่าความเชื่อครับพี่น้อง เพราะนาอามานมีความเชื่อนะนาอามานจึงลงไปครั้งที่7ปึ๊บครับ ถึงจุดนี้ครับเกิดอะไรขึ้นครับพอขึ้นมาปั๊บปุ๊บโอ้โหเป็นคนละคนเลยครับนะเป็นคนที่มีผิวหนังสะอาดสะอ้านนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเป็นผิวหนังที่เหมือนเด็กเลยทีเดียว แปลว่าอะไรครับดีกว่าแต่ก่อนอีกฮะ เพราะว่าแต่ก่อนนี่เขาคงไม่ใช่ผิวหนังเหมือนเด็กหรอกนี่คือขึ้นมาปั๊บเนี่ยเรียกว่าพวก ทำคลินิกผิวหนังฉายเลเซอร์อะไรทั้งหลายก็สู้ไม่ได้นะขึ้นมาปั๊บเนี่ย baby face เลยขึ้นมาปั๊บเนี่ย baby skin เลยนะครับ ขึ้นมาปั๊บก็กลายเป็นคนใหม่ขึ้นมาเลยเพราะอะไรครับเพราะความเชื่อฟังที่เขามีต่อคนของพระเจ้าการเชื่อฟังที่เขามีต่อพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเขา พี่น้องครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้าในเรื่องใดครับที่มาถึงพี่น้องแล้วก็บอกให้พี่น้องเชื่อฟัง พี่น้องเชื่อฟัง ถึงครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ มันอาจจะไม่ใช่7ครั้งเหมือนใน สิ่งที่เกิดขึ้นกับนาอามานเลข7เนี่ยมันเป็นตัวแทนของ เลขทุกเลขเป็นตัวแทนของความสมบูรณ์ บางครั้งสำหรับบางคนอาจจะเป็น3ครั้งสำหรับบางคนอาจจะเป็น10ครั้ง สำหรับบางคนอาจจะเป็น20ครั้ง ตราบใดที่เรายังคงทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงสั่งให้เราทำอยู่ ไม่ว่ามันจะกี่ครั้งก็ตาม เรามั่นใจได้ว่าพระองค์จะให้เราหายจาก อุปสรรคในชีวิตของเราหายจากโรคเรื้อนที่มันรบกวนชีวิตของเราไม่ว่าเป็นโรคเรื้อนนั้นจะเป็นเรื่องของ อุปสรรคในการที่เราจะเข้าสังคมในบางสังคมอุปสรรคในการที่เราจะก้าวหน้าทางการงานอาชีพอุปสรรคในเรื่องของ ความสุขในชีวิตครอบครัวอุปสรรคในเรื่องของธุรกิจการงานสิ่งที่เราทำอยู่ไม่ว่าโรคเรื้อนหรืออุปสรรคในชีวิตของเรานั้นมันคืออะไรก็ตามขอเพียงเราเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าอย่างครบถ้วนและเราจะ ได้รับชัยชนะในที่สุดครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับพี่น้อง พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์เจ้าข้าในเวลานี้ ถ้ามีพี่น้องคนหนึ่งคนใดของพวกข้าพระองค์ ศึกษาพระคำตอนนี้อยู่ฟังพระคำตอนนี้อยู่ และรู้สึกเหนื่อย รู้สึก จุ่มตัวมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ยัง ไม่รู้สึกไม่เห็นอะไรดีขึ้น ขอพระองค์ทรงโปรดปลอบโยนและหนุนกำลังข้าพระองค์ทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง ให้กล้าที่จะทำต่อไป ให้กล้าที่จะจุ่ม1 2 3 4 5 6จนครบ7ครั้งตามที่พระองค์ทรงบัญชาทำให้ครบเพื่อข้าพระองค์จะจบอย่างมีชัยชนะชัยชนะในพระองค์ตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้และทำตามหนทางของพระองค์ยอมรับผลที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้เชื่อฟังจนถึงที่สุดและรู้ว่าพระองค์เท่านั้นที่รู้ดีกว่าพวกข้าพระองค์และประทานสิ่งที่ดีกว่าที่ข้าพระองค์คิดไว้เสียอีก อธิษฐานขอความเชื่อและการที่ข้าพระองค์จะมีกำลังในการทำตาม ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ